Welcome to English for Career. I am Ajahn Ford. I am your teacher for this course. Nice to meet you. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายวิชาของภาษาอังกฤษสำหรับงานอาชีพค่ะ ก็อาจารย์ชื่ออาจารย์โฟนนะคะ จะเป็นอาจารย์ที่สอนในรายวิชานี้ค่ะ สำหรับบทแรกนะคะ เราจะชื่อว่า Hello There ค่ะ จะเป็นตัวในการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็เป็นการแนะนำเพื่อให้ทุกคนนะคะได้เข้าใจว่าหลังจากนี้เราจะเจออะไรกันบ้างค่ะ แน่นอนค่ะในการทักทายกับ หรือต้องการทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆเนี่ย แน่นอนว่าการทักทายหรือว่าการแนะนำตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญค่ะ โดยเฉพาะในงานของเราที่อาจจะได้เจอกับแขกต่างชาติต่างๆอะค่ะ ถ้าเรารู้วิธีรู้เทคนิคในการแนะนำตัวก็จะช่วยให้การสื่อสารเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อันนี้อาจารย์ขออนุญาตถามนักศึกษาทุกท่านนะคะ ถ้าสถานการณ์สถานการณ์สมมุติ หากนักศึกษานะคะต้องแนะนำตัวในงานที่มันเป็นทางการ เช่นงานธุรกิจ หรือการไปสัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษ นักศึกษาจะแนะนำตัวอย่างไรคะ ทุกคนลองพูดออกมาก็ได้ค่ะ แน่นอนนะคะ เราก็ต้องแนะนำข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะที่สำคัญนะคะ อย่างเช่น ชื่อ อายุ ประสบการณ์ในการทำงาน หรือว่าเรียนจบจากที่ไหนมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เราอาจจะสามารถที่จะ present หรือว่านำเสนอความเป็นตัวเองได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ โอเค เนื้อหานี้ค่ะจะมาจากคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะแปะลิงก์นะคะไว้ให้ในหลักสูตรอีกทีหนึ่งค่ะ ให้ทุกคนนะคะไปศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะ ซึ่งคลิปนะคะจะเป็นของ บี บี ซี Learning English ค่ะ โอเค ถ้างั้นเราลองมาอ่านพร้อมกันนะคะ หรืออ่านหรืออ่านตามก็ได้ค่ะ Hello I don't think we've met. Hello, I don't think we've met.
You must be Tom. You must be Tom. I've just joined the team. I've just joined the team. Nice to meet you. Nice to meet you. Have you worked here long? Have you worked here long? Would you like to do lunch? Would you like to do lunch? โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูทีละประโยคกันนะคะว่าแต่ละประโยคเนี่ยเราใช้ยังไงบ้างนะคะ ประโยคแรกค่ะ ให้ทุกคนลองอ่านนะคะ ประโยคนี้อ่านว่าอย่างไรคะ Hello, I don't think we've met. คำว่า we've นะคะ แปลว่ามาจากคำว่า we have ค่ะ ส่วน met นะคะ ก็เป็นช่องที่สามของคำว่า meet นะคะ meet นั่นเองค่ะ Hello, I don't think we've met นะคะ ก็หมายถึงว่า สวัสดี ไม่คิดว่าฉันไม่คิดว่าพวกเราจะเคยพบเจอกันมาก่อนค่ะ Hello, I don't think we've met. สวัสดี ฉันไม่คิดว่าพวกเราเนี่ยจะเคยเจอกันมาก่อนนะคะ อาจจะใช้ทักทายสำหรับกับคนที่เราอาจจะเพิ่งเจอกันครั้งแรกก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการแนะนำตัวแล้วก็เพื่อเป็นการเช็คให้แน่ใจว่าโอเค เราอาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อนจริงๆนั่นเองค่ะ เหมือนเป็นการทักทายคร่าวๆค่ะ เพื่อลดความประหม่าก็ได้ค่ะ You must be Tom. You must be Tom. ประโยคนี้นะคะก็คือ คุณคงจะเป็นทอมใช่ไหม ในที่นี้ก็คือชื่อทอมนะคะ คุณคงจะชื่อว่าทอมใช่ไหม You must be Tom ก็คือคุณคงจะ หรือว่าคุณน่าจะชื่อว่าทอมแน่ๆเลย พวกนี้ค่ะนะคะเป็นการเหมือน recheck เพื่อความแน่ใจนะคะ อีกในหนึ่งก็เป็นการทักทายได้เลยค่ะว่าอ่าคุณน่าจะชื่อว่าทอมแน่นอนนะคะ I've just joined the team นะคะฉันเพิ่งที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในทีมค่ะ หรือว่าฉันเพิ่งจะมาเข้าทีมก็ได้ค่ะ ประมาณว่าอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เราเหมือนเป็นเด็กใหม่ หรือว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้ววันนี้เป็นวันทำงานวันแรกของเราอะค่ะ สถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ ในกรณีที่เราอาจจะเจอบุคคลหรือว่าคนทำงานเพื่อนร่วมงานครั้งแรก หรือเราเข้ามาในที่ทำงานวันแรกพวกนี้ค่ะ I've just joined a team คือการแสดงให้เห็นว่าเราเป็นเด็กใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่นี่ค่ะ Nice to meet you. Nice to meet you ก็แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ นักศึกษาพอทราบไหมคะว่าถ้าสมมติมีใครบางคนพูดกับเราว่า Nice to meet you เราควรจะตอบว่าอย่างไรดีคะ ก็ต้องตอบว่า Nice to meet you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ Have you worked here long? ก็คือทำงานที่นี่มานานหรือยัง ใช้อาจจะเป็นการใช้ถามนะคะ เพื่อทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นให้มากขึ้นนะคะ ว่าเขาทำงานที่นี่มานานหรือยังค่ะ ต่อไปนะคะ อันสุดท้ายค่ะ Would you like to do lunch? To do lunch นะคะ ถึงแม้ว่าคำว่า do จะแปลว่าทำ และ lunch จะแปลว่าอาหารกลางวัน แต่ในที่นี้ค่ะ จะไม่ได้หมายความว่าให้เราไปทำอาหารกลางวันนะคะ คนละความหมายกันเลยค่ะ Would you like to do lunch ก็คือประมาณว่าจะไปทานข้าวกลางวันด้วยไหมค่ะ ประโยคนี้นะคะ เราสามารถใช้เชิญชวนเพื่อนนะคะ หรือว่าคนทำงานอื่นๆด้วยได้ได้เช่นกันค่ะว่า Would you like to do lunch นะคะ แบบไปทานอาหารกลางวันด้วยกันไหมประมาณนี้ค่ะ ก็ประโยคเหล่านี้นะคะ จะเหมาะมากๆเลยเวลาที่เราเป็นเด็กใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่เราเพิ่งเข้ามาในทำงานในวันแรกแล้วเราเป็นเด็กใหม่นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ประโยคนี้นะคะ ในการทำความรู้จักและสร้างความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมงานได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหลักในการแนะนำตัวเองค่ะ แน่นอนว่าในการแนะนำตัวเองเราก็ต้องแนะนำพวกชื่อ พวกอายุ พวกประวัติการทำงาน หรือว่าประสบการณ์นะคะ รวมไปถึงการเรียนจบนะคะ ว่าแบบเราเรียนจบมาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆอาจารย์มองว่าเราสามารถที่จะแนะนำตัวได้มากกว่านี้นะคะ เพื่อแสดงความเป็นตัวเองค่ะ โอเค เรามาลองดูอันแรกกันนะคะ อันแรกเขาบอกว่า introduce your name, age, location, family, education, job, hobbies and goal นะคะเขาบอกว่าเราสามารถที่จะแนะนำชื่อของเราอายุนะคะ สถานที่ ในที่นี้คือหมายถึงว่าเรามาจากที่ไหนนะคะ ครอบครัว family uh, education or job ก็คือประวัติในการศึกษาหรือทำงานค่ะ hobbies ก็งานอดิเรก สุดท้ายก็ goals ก็คือเป้าหมายค่ะ เช่นเป้าหมายการใช้ชีวิตหรือเป้าหมายในการทำงานค่ะ เริ่มแรกสุดเลยนะคะ เราก็จะต้องทักทายก่อนค่ะนะคะ ก็คือ greeting นั่นเอง greeting ก็คือการทักทายค่ะ ซึ่งก็ได้หลายคำมากๆเลยนะคะ ก็จะอย่างเช่น hello everyone, good morning, good afternoon everyone นะคะ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ หรือ ถ้าสมมติเป็นตอนเย็นมากๆแล้วก็จะเป็น good evening พวกนี้ค่ะ หรือถ้าสมมุติว่าเจอกับเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ภาษาที่อาจจะไม่ทางการมากนักนะคะ ถ้าเรารู้จักกันอยู่แล้ว อย่างเช่น hi พวกนี้ค่ะ แต่ว่าพวก แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ พวก hello หรือว่าตระกูลที่เป็น good ต่างๆ good morning good afternoon หรือ good evening นะคะ ก็จะเป็นเหล่าคำทักทายที่ safe ที่สุดนะคะ เมื่อเราไปทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ได้อายุเท่าเราหรือไม่ได้เป็นเพื่อนเรานั่นเองค่ะ Let me introduce yourself introduce myself นะคะ Let me introduce myself นะคะก็คืออขอแนะนำตัวเองค่ะ ประโยคเหล่านี้นะคะจะเป็นการพูดเพื่อขอแนะนำตัวเองค่ะ อย่างเช่น Let me introduce myself. Thank you for giving me this opportunity to introduce myself. Opportunity นะคะก็คือ โอกาสค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสฉันในการที่จะแนะนำตัวเอง It's my pleasure to to introduce myself. เป็นความยินดีของฉันมาก ๆ เลยที่ได้แนะนำตัวเองค่ะ Pleasure ก็คือยินดีค่ะ รู้สึกยินดีมาก ๆ ที่ได้แนะนำตัวเองประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเหมาะกับการที่ถ้ามีใครมาสัมภาษณ์เรานะคะ ในกรณีสัมภาษณ์งานหรือว่าเป็นงานแบบเชิงทางการขึ้นมานิดนึงนะคะ หรือแม้กระทั่งเวลาเราไปเจอสถานการณ์ที่เราต้อง present งานอ่า present งานหน้าห้องนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ประโยคเหล่านี้ได้ค่ะ นอกเหนือจากการทักทายแล้วก็จะมีการขอแนะนำตัวเองนะคะ I'm very glad to be here. I'm excited, delighted to be part of this group, class, team, academic community. นะคะเหล่านี้คือประโยคที่แสดงถึงความรู้สึกยินดี ที่ได้มาอยู่ที่นี่ค่ะ ประโยคแรกนะคะ I'm very glad to be here. ฉันรู้สึกดีใจนะคะ ที่ดีใจมากๆเลยที่ได้มาอยู่ที่นี่นะคะ Glad ก็คือดีใจค่ะ I'm excited, delighted to be part of this ค่ะ Excited ก็คือตื่นเต้นค่ะ ส่วน delighted ถ้าจำไม่ผิดก็คือจะเป็นในเชิงดีใจเช่นเดียวกันค่ะ I'm excited, delighted or delighted นะคะ แต่เวลาอ่านก็คือ I'm excited to be part of จุดจุด I'm delighted to be part of จุดจุดนะคะ I'm excited or delighted to be part of this group, class, team, academic community นะคะ ประมาณว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะคะ หรือว่าตื่นเต้นที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มของห้องเรียนของทีมนะคะ หรือว่าของอ่ากลุ่มนะคะ ของกลุ่มชุมนุมอะไรพวกนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ มันคือการแนะนำชื่อและ แน่นอนค่ะ พูดถึงการแนะนำชื่อเราก็ต้องหนีไม่พ้นก็คือ my name is นั่นเอง ซึ่งเป็นประโยคที่ถือว่าใช้ได้ตลอดกาลเลยค่ะ เรียกว่าเป็นเป็นสำหรับอาจารย์เรียกว่ามันคือประโยคกันตายอะ่ะนึกอะไรไม่ออกแล้วก็ my name is ไว้ก่อนนะคะ แต่นอกเหนือจาก my name is แล้ว เราก็จะมีคำว่า am am ย่อมาจากคำว่า I am นะคะ รวมกันเราจะอ่านว่า am นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าฉันคือนะคะ ประมาณนี้ You can call me นะคะ You can call me ส่วนมากเราจะใช้กับชื่อเล่นนะคะ แต่จริงๆก็สามารถใช้กับชื่อจริงของเราก็ได้นะคะ You can call me ก็คือคุณสามารถเรียกฉันว่าจุดๆได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ age ค่ะ age ก็คืออายุค่ะ มันคือการแนะนำอายุนั่นเองว่าเราเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วนะคะ อย่างเช่น I'm จุดจุด years old. I was born in จุดจุดนะคะ I was born in คือฉันเกิดในปีจุดจุดนะคะ ตรงนี้จะต้องตามด้วยปีค่ะ อย่างเช่น สมมุติเกิดปี สองพัน นะคะ I was born in two thousand นะคะ ก็คือเกิดในปี สองพัน นั่นเอง I'm in my early twenties, mid twenties or late twenties นะคะ มันเหมือนเป็นการบอกอายุโดยประมาณนะคะ โดยที่อาจจะไม่ได้บอกแบบชัดเจนเนาะ early twenties นะคะ คือช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม นะคะ ประมาณ ถ้าพูดภาษาไทยก็คือ ยี่สิบ ต้นๆ อ่า ประมาณว่าฉันก็อายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆ อะไรเงี้ย mid twenties นะคะ คือ ยี่สิบ ที่เป็นช่วงกลางๆ อ่ะ ยี่สิบ กลางๆ นะคะ อย่างเช่น อายุประมาณ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ค่ะ ส่วน late twenties นะคะ ก็คือ ยี่สิบ ปลายๆนะช่วงประมาณ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนจาก twenties กลายเป็น thirties นะคะ ที่แปลว่า สามสิบอ่า forties ก็ได้นะคะ ที่แปลว่า สี่สิบนะเราจะเห็นได้ว่านอกเหนือจากการพูดอายุแบบจริงๆไปเลยนะคะ เราสามารถที่จะบอกอายุโดยประมาณก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบอายุช่วงต้น ช่วงกลาง ช่วงปลาย เช่น ยี่สิบ ต้นต้น ยี่สิบ กลางๆ ยี่สิบ ปลายๆ พวกนี้ค่ะ location ค่ะ location ก็คือสถานที่นะคะ ในที่นี้อาจารย์ขอเขียนว่าที่มาแล้วกัน ที่มาในที่นี้ก็คือเรามาจากที่ไหนอะค่ะ อย่างเช่น I'm from I come from I'm originally from I currently live in จุดๆนะคะสามอันนี้ค่ะ I'm from I come from I'm originally from สามคำนี้ค่ะจะมาจากคำจะแปลว่าเอ่อเรามาจากจุดๆนะคะ ซึ่งจะต่างจากประโยคสุดท้ายนะคะ I currently live in นะคะ currently ก็คือช่วงปัจจุบันประมาณนี้ค่ะ I currently live in นะคะ ก็คือฉันอยู่ที่นะคะ ฉันอาศัยอยู่ที่ แล้วก็ตามด้วยที่อยู่ณปัจจุบันนะคะ ต่อไปนะคะ family ค่ะ family ก็คือการบอกถึงครอบครัวค่ะ อย่างเช่น I have จุด in my family. My family includes I live with my I'm the oldest or youngest in the family.
I have จุดจุด in my family ก็คือจะเป็นการบอกจำนวนนะคะ อย่างเช่น มีสี่คนก็คือ I have four people in my family ฉันมีคนทั้งหมดสี่คนนะคะ อยู่ในครอบครัว My family includes นะคะ includes ก็คือประกอบด้วยค่ะ นะคะ ซึ่งถ้าเราบอกอย่างนี้เราก็ต้องบอกไปเลยว่าสมาชิกของเรามีอะไรบ้าง เช่น พ่อแม่ พี่น้องประมาณนี้ค่ะ I live with my จุดจุดฉันอาศัยอยู่กับจุดจุดนะคะ ก็เป็นสมาชิกในครอบครัวก็บอกไปเลยนะคะ สองประโยคนี้จะต้องบอกไปเลยค่ะว่าเราอาศัยอยู่กับใคร สุดท้ายค่ะ I'm the oldest or the youngest in the family ก็คือฉันเป็นพี่คนโตสุด พูดง่ายว่าแก่สุด หรือ youngest ก็คือเด็กสุดนะคะ ในครอบครัวค่ะ